ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และคณะติดตามการดำเนินงานด้านการขับเคลื่อน อววน พื้นที่ราชบุรี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยสู่สากล เพื่อตอบโจทย์นโยบายรัฐบาล เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2568 ที่อาคารสถาบันวิชาการและวิจัยภูมิปัญญาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมืองราชบุรี นายสุประชัยใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว และคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อน หน่วยงานการบูรณาการด้านอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออววน ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง โดยมีนางสาวประภารัตน์นาคผจญหัวหน้าสำนักงานจังหวัดราชบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยฤทธิ์ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพร้อมคณะผู้บริหาร อาจารย์ นักศึกษาและหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ได้มีบทบาทสำคัญในการนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมมาดำเนินการขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดราชบุรี โดยได้ดำเนินโครงการต่างๆ ภายใต้นโยบายของกระทรวงอว โดยมุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษา การวิจัย นวัตกรรม และการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อการพัฒนาท้องถิ่นและประเทศ และยังให้ความสำคัญกับซอฟต์พาวเวอร์ด้านมวยไทย ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ ในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ โดยได้มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และฝึกอบรมมวยไทยที่มุ่งเน้นการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรในวงการมวย ตลอดจนการส่งเสริมการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับศิลปะมวยไทยในเชิงวิชาการ เพื่อให้มวยไทยได้รับการพัฒนาทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับสากล พร้อมพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนด้านมวยไทย หลักสูตรมวยไทยในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และโครงการปริญญาในค่ายมวย โอกาสนี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอวและคณะ ได้เดินเยี่ยมชมบูธนิทรรศการการขับเคลื่อนอววนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยสู่สากลของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พร้อมลงพื้นที่ติดตามโครงการต้นกล้ามวยไทยตำบลเบิกไพรซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นการส่งเสริม และขับเคลื่อนศิลปะมวยไทยในระดับชุมชนที่องค์การบริหารส่วนตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี นายสุประชัยใจสมุทรผู้ช่วยรัฐมนตรีได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในวันนี้ ทางกระทรวงอวได้เห็นถึงศักยภาพของมหาวิทยาลัย และจุดเด่นของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ผ่านอุตสาหกรรม กีฬาท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม และสื่อบันเทิง ซึ่งกระทรวงอวเล็งเห็นว่าในอนาคตอาจจะร่วมกันพัฒนาบ่มเพาะธุรกิจสตาร์ทอัพเกี่ยวกับมวยไทย ด้วยการนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนา เช่นฟิตเนสเพื่อสุขภาพ การพัฒนาอุปกรณ์กีฬา เทคโนโลยีการฝึกซ้อม และศาสตร์การแพทย์แผนไทย สื่อดิจิทัลเกี่ยวกับมวยไทย หรือการพัฒนาแพลตฟอร์มเรียนรู้มวยไทยออนไลน์ โดยเร่งประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนและนักลงทุน เพื่อขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยนำมวยไทยไปสู่ตลาดต่างประเทศ อย่างไรก็ตามการพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ และเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญของกระทรวงอว โดยจะเร่งผลักดันให้เกิดโครงการอบรม และรับรองมาตรฐานครูมวยไทยในระดับสากล เพื่อส่งเสริมให้ครูมวยไทยสามารถไปทำงานในต่างประเทศได้ และสนับสนุนให้นักศึกษาได้มีโอกาสฝึกงานกับค่ายมวย สถานที่ท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการสร้างทักษะการทำงานที่ตรงกับความต้องการของตลาด และส่งเสริมให้เยาวชนและนักศึกษาที่สนใจมวยไทย สามารถเข้าถึงแหล่งทุนการศึกษา หรือโครงการแลกเปลี่ยน เพื่อพัฒนาตนเองสู่ระดับสากลได้ต่อไป